การออก พี โอ ซ่อมบำรุงงานบริการเนี่ยจำเป็นไหมอะว่าต้องใส่รายละเอียดตรงกับใบเสนอราคาเป๊ะๆเลย อย่างเช่น งานซ่อมบำรุงอาคาร คลังสินค้า ซ่อมออฟฟิศเนี่ย มันต้องใส่เหมือนที่ใบเสนอราคาโชว์มาว่ามีปูนสามถุง มีกระเบื้องห้าแผ่น มีน็อตสิบตัว คือมี detail มีวัสดุที่จะทำงานนั้น มีแรงที่จะทำงานนั้น หมายถึงทั้งค่าของค่าแรง มันต้องโชว์ทั้งหมดใน พี โอ ไหมอ่ะ ครูบอกคุณได้เลย ไม่จำเป็นก็ได้ ไม่จำเป็นต้องโชว์ค่ะ คุณเขียนเป็นงานใหญ่ๆก็ได้ อย่างเช่น งานซ่อมอาคารหนึ่ง อย่างนี้ก็ได้ แต่คุณจะต้องโชว์เลขที่ใบเสนอราคา แล้วก็เขียนหมายเหตุให้ชัดเจนว่ารายละเอียดงาน อ้างอิงตามใบเสนอราคาเลขที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ สมมุตินะคะ ลงวันที่ก็วันที่ของใบเสนอราคานั้นเลย ให้อ้างอิงแบบนี้ ถ้าในตรงนั้นมี บี โอ คิว ก็ให้อ้างอิงถึง บี โอ คิว อ้างอิงถึง บี โอ คิว ฉบับอะไร วันที่อะไร ให้เรียบร้อย เพื่อให้คนที่ดูงานกลับไปดูที่เอกสารแนบของชุด พี โอ นั้น ถ้าบริษัทเราไม่มีโปรแกรมสำเร็จรูปอย่างเงี้ย มีแต่คอมพิวเตอร์ใช้แต่ Excel อย่างเงี้ย ก็ใช้แบบนี้ได้เลย พิมพ์แค่ชื่องานใหญ่ๆ เหมือนที่ครูบอกเมื่อกี้ แล้วก็อ้างอิงถึงใบเสนอราคา อ้างอิงถึงเอกสารแนบต่างๆ ให้มันย้อนกลับไปได้ แล้วชุดเอกสารแนบนั้นก็ควรจะอยู่ใน พี โอ ด้วย มีเลขที่อยู่ในหน้า พี โอ เลขที่เอกสารที่อ้างอิงอยู่หน้า พี โอ ให้เห็นด้วยตา แล้วก็มีเอกสารตัวนั้นแนบ เวลาคนดูก็ดูทั้งชุดนั้น เออ เห็นว่า อ๋อ งานซ่อมบำรุง แล้วก็เปิด detail ดู อ๋อ ใบเสนอราคามันแนบ บี โอ คิว อ๋อ งานซ่อมนี้มันมีอุปกรณ์ที่ต้องใช้ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ๋อ ค่าของเท่านี้ ค่าแรงเท่านี้ ให้เห็นเป็นแบบนั้น ตอนที่ครูทำงานโปรเจกต์ ครูก็ใช้ลักษณะนี้เช่นกัน ในใบเสนอราคาของซัพพลายเออร์ เขาก็โชว์ในแบบนี้เช่นกัน คือพิมพ์แบบหัวข้อใหญ่ๆ ใบปะหน้ามาว่า เอ้ย งานอะไรราคาเท่าไหร่ แล้วก็จะมี บี โอ คิว แนบหลังมา detail ของของที่ทำแรงยังไง แนบมาให้เห็น เขาก็ทำแบบนั้น ใบ พี โอ เราก็ทำแบบนั้นได้เช่นกัน ก็เขียนเป็นงานใหญ่ๆ แล้วก็อ้างอิงถึงเอกสารแนบเป็นเอกสารเลขที่เท่าไหร่ได้เลย แต่ถามว่าถ้าใส่ detail ไปเลยได้ไหม มีของจำนวนชิ้นเท่านี้ แล้วค่าแรงเท่านี้ในหน้า พี โอ สามารถใส่ได้อีกเช่นกัน ถ้าใส่ได้มันก็เป็นสิ่งที่ดี พอเวลาเราดึงข้อมูลมาในหน้า พี โอ นะ มันเห็นเลย มันไม่ต้องไปย้อนดูเอกสารแนบใดๆทั้งสิ้น มันเห็นเลย ถ้าทำได้ก็ดี ถ้าบริษัทคุณมีคน มีเวลาที่จะทำได้ มันก็เป็นผลดีกับตอนที่ดึง report มาดูไง เออ เห็นเลยว่า พี โอ นี้มันยอดเท่านี้มี detail อะไรบ้าง จัดจะ แต่ถ้าเกิดมัน มีคนน้อยแล้วเวลามีจำกัดก็ทำเหมือนอย่างที่ครูบอกได้ใส่สรุปใหญ่ๆในหน้า พี โอ แล้วก็มีหมายเหตุเขียนว่าเอกสารอ้างอิงมันคืออะไร ต้องดูอะไรประกอบแบบนั้นก็ได้ อันนี้มีคำถามมาหาครูว่าครูมันจำเป็นไหมต้องใส่ดีเทลตามใบเสนอราคาเป๊ะๆ ครูบอกคุณได้เลยว่าไม่จำเป็น ทำแบบที่ครูทำก็ได้ค่ะ อ้างอิงไปค่ะว่ามันเป็นงานอะไรเลขที่อะไรเพื่อที่จะได้ย้อนกลับมาดูได้ อันนี้ก็เป็นคำตอบที่ครูบอกคุณ บางทีมันก็เป็นประโยชน์กับคุณที่คุณอาจจะเจอ เออ แบบนี้มันก็ทำได้นี่นะ ครูขอให้คุณทำอะไรก็สำเร็จง่ายๆเนาะ หาเครื่องไม้เครื่องมือช่วยให้ตัวเองทำงานง่ายอ่ะ คุณจะสบายใจ องค์ความรู้ในงานจัดซื้อในคอร์สครูมีเยอะหลายคอร์สเลยหนังสือก็มีให้คุณเอาไปอ่านก่อนได้เลย มันจะช่วยให้คุณทำงานสะดวกแล้วง่ายแล้วก็สนุกกับสิ่งที่คุณทำ ครูขอให้คุณโชคดีเสมอๆดูแลสุขภาพเนาะจากใจ Kruthanya ค่ะ